การตกแต่งกราฟนะคะ ถ้าเราคลิกที่แถบดีไซน์เนี่ยนะคะ จะมีกราฟหลายสไตล์ให้เราเลือกได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีแท่งกราฟของเรานะคะ เราสามารถดับเบิลคลิกที่แท่งกราฟของเราค่ะ เราจะพบกับคำสั่ง format data series แบบนี้นะคะ ให้เรากดที่รูปถังสีค่ะ ชื่อ fill and line ค่ะ และกดที่ fill ค่ะ เราสามารถใส่สีในแท่งกราฟของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น solid fill gradient fill picture or texture fill หรือ pattern fill ค่ะ solid fill นะคะ จะเป็นสีลักษณะสีเดียวค่ะ แบบนี้ค่ะ ส่วน gradient fill นะคะ จะเป็นสีลักษณะไล่ระดับสีค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วน picture or texture fill นะคะ เราสามารถใส่ภาพในกราฟของเราได้ค่ะ โดยจะมาจากไฟล์ หรือออนไลน์ หรือไอคอนค่ะ ในที่นี้เราจะลอง search ภาพจากออนไลน์นะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากได้ภาพจากออนไลน์นะคะ เราสามารถกดที่ texture ได้ค่ะ จะมีลายต่างๆให้เราใส่ค่ะ ลักษณะของรูปภาพในกราฟของเรานะคะ Stretch ตรงนี้นะคะ รูปจะยืดตามกราฟค่ะ ส่วน Stack นะคะ จะได้ภาพที่เล็กและเรียงตัวค่ะ อย่างนี้นะคะ ส่วน Stack and Scale นะคะกำหนดขนาดหรือช่วงของภาพนะคะ ให้เท่ากับสเกลค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะตั้งเป็นหนึ่งร้อยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เราสามารถปรับให้ภาพโปร่งหรือทึบก็ได้นะคะ โดยเรามาตั้งที่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราตั้งเป็นห้าสิบนะคะ เราจะเห็นได้ว่าภาพจะโปร่งค่ะ ถ้าเรากลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพจะทึบค่ะ ส่วนตรง border นะคะ หรือขอบนะคะ เราก็สามารถใส่สีได้ค่ะ เรากดที่ solid line นะคะ แล้วเราก็เลือกสีค่ะ แบบนี้นะคะ และเราสามารถปรับความหนาของเส้นได้ค่ะ ในช่องตรงนี้นะคะ เราอยากได้เท่าไหร่แล้วแต่เราเลยค่ะ แต่ถ้าใส่สีนะคะ เราถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้นะคะ เราสามารถคลิกที่ format ค่ะ แล้วกดที่ shape fill ได้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หรือตรง Shape Outline นะคะ ถ้าเราไม่อยากตกตรงนี้นะคะ เราไม่อยากกดตรงนี้ เราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ Shape Effect นะคะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่นะคะ ต่อมาค่ะ Gap Depth กับ Gap Width นะคะ Gap Depth เนี่ยคือความลึกในการแสดงผลของภาพรูปแบบสามมิติค่ะ เราลองปรับได้นะคะ ว่าเราต้องการให้เป็นแบบไหนนะคะ เราลองตั้งเป็นศูนย์ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราตั้ง ร้อยห้าสิบ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วน Gap Width นะคะ คือการปรับระยะห่างค่ะ เราสามารถปรับให้กราฟใกล้กันหรือห่างกันได้ค่ะ ถ้าเราปรับเป็น หนึ่งร้อย นะคะ กราฟก็จะเริ่มใกล้กันค่ะ ถ้าเราปรับเป็น สองร้อย กราฟก็จะห่างกันมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการกราฟรูปแบบนี้นะคะ ที่เป็นลักษณะนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ กราฟของเราอยู่ในลักษณะบล็อกค่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ให้เป็น full pyramid แบบนี้นะคะ หรือเป็น partial pyramid หรือเป็น cylinder full cone partial cone ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาใส่พื้นหลังกันค่ะ บริเวณสีขาวตรงนี้นะคะ ให้เราดับเบิลคลิกค่ะ เราจะได้คำสั่ง format chart area ค่ะ ให้เรากดที่ถังสีตรงนี้นะคะ แล้วกดที่ solid fill gradient fill picture or texture fill pattern fill ค่ะ Solid fill ก็จะเป็นสีเดียวนะคะ เป็นลักษณะ เป็นลักษณะสีเดียว ส่วน gradient fill จะเป็นการไล่สีแบบนี้นะคะ picture or texture fill นะคะ จะเป็นภาพที่เราใส่ในกราฟนะคะ เป็นภาพสุดท้ายค่ะ ส่วน pattern fill นะคะ จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ เราสามารถกำหนดให้เป็น foreground background แล้วเราใส่สีได้นะคะ pattern fill เนี่ยจะใช้กับการใส่ในกราฟก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ เราสามารถใช้ pattern fill ในกราฟก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วแต่เราจะตั้งค่ะ ถ้าเราไม่อยากกดใส่สีตรงนี้นะคะ เราสามารถคลิกที่ format ค่ะ แล้วกดที่ shape fill นะคะ ก็สามารถใส่สีได้เหมือนกันค่ะ หรือถ้าเราอยากใส่สีตรงบริเวณขอบตรงนี้นะคะ เราก็สามารถกดที่ shape outline ค่ะ แล้วเลือกสีได้เลยค่ะ ว่าเราอยากได้สีไหนนะคะ ส่วน effect นะคะ ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาใส่สีบริเวณพื้นหลังของกราฟค่ะ คือบริเวณนี้นะคะ เราจะใช้คำสั่ง format plot area ค่ะ โดยจะมีสีให้เลือกเหมือนเดิมเลยนะคะ คือ solid fill gradient fill picture or texture fill pattern fill นะคะ ในที่นี้นะคะ เราจะใช้เป็น gradient fill ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะใส่สีบริเวณ back wall นะคะ ซึ่งก็คือบริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะ คือบริเวณนี้ค่ะ เรียกว่า back wall นะคะ ก็จะมีสีให้เราใส่เหมือนเดิมเลยนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น solid fill ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราสามารถปรับความโปร่งทึบได้นะคะ ตอนนี้เราจะใส่หนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อยก็คือจะโปร่งไปเลยนะคะ ถ้าเราใส่ศูนย์นะคะ ก็จะทึบค่ะ ห้าสิบนะคะ ก็จะโปร่งอยู่เหมือนกันนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า side wall ค่ะ ก็จะมีสีให้ใส่เหมือนเดิมเลยนะคะ มี solid fill gradient fill picture or texture fill pattern fill นะคะ ก็แล้วแต่เราจะใส่เลยนะคะ ว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ ในที่นี้เราจะลองใช้เป็น gradient fill ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการปรับขนาดตัวเลขตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำได้ค่ะ ด้วยการคลิกที่ Home ค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือกไซส์ขนาดของตัวเลขที่เราต้องการได้เลยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าต้องการปรับฟอนต์นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวเลขตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถปรับขนาดและฟอนต์ได้ค่ะ ตรงหัวเรื่องตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถปรับขนาดและฟอนต์ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าเราต้องการจะปรับตำแหน่งตัวเลขตรงนี้นะคะ ให้เรากดที่ตัวเลขตรงนี้ค่ะ แล้วเราจะได้คำสั่ง format axis มาค่ะ และให้เราคลิกอันที่สามค่ะ เราสามารถเลือกตำแหน่งของตัวเลขได้เลยนะคะ ว่าจะให้อยู่ อยู่บน อยู่กลาง ทำนองนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเลขตรงบริเวณนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาใส่สีบริเวณตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าสีพื้นค่ะ ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ แล้วคลิกที่รูปถังสีตรงนี้นะคะ หรือเราเรียกว่า fill and line ค่ะ จะมีสีให้เราเลือกเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็น Solid Fill Gradient Fill Picture or Texture Fill Pattern Fill นะคะ ในที่นี้นะคะ เราจะลองเลือก Pattern Fill ค่ะ เราสามารถใส่สี Foreground และ Background ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หรือเราอยากใส่สีขอบก็ได้นะคะ แล้วก็ปรับความหนาของขอบได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเปลี่ยนสีตรง grid line นะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ จะได้คำสั่ง format major grid line นะคะ และให้เราคลิกตรงรูปถังสีตรงนี้นะคะ หรือ fill and line ค่ะ เราก็จะสามารถใส่สีให้ grid line ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถปรับความหนาของเส้น grid line ได้ค่ะ หรือเรานะคะ จะเปลี่ยนสีตามตรงนี้ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ